โอ้โห
สวัสดียาม
เช้ามาก
สวัสดียามเช้าครับชาวกรุงเทพมหานคร พวกเรา
พวกเราไม่ได้ตกเครื่องนะครับแต่ว่า flight มัน delay
ใช่
ไปกี่ชั่วโมงนะ
ก็ถ้ารวมๆแล้ว ถ้าจาก departure ก็5 ชั่วโมง
เฮ้ย มีหมาด้วยตอนนึง
แต่เท่ากับว่าเราจะอยู่ใน airport นี้
คุณมีร่างสองแล้วเนี่ย
7 ชั่วโมง
นั่งไลฟ์ครับ
มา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  ลากเก้าอี้มา
อะไรนะ
หาที่นอนสรุปมึงจะนอนเหรอ
นอนเถอะ
ฮะ
delay ขนาดนี้นอนเถอะ
อืมเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าอะไรนะ
ไม่ ไม่แต่ถ้าคุณยอมตื่นอ่ะคุณไปถึงที่นู่นคุณจะไม่jet lag เลยไง
เออ
ไม่คือตอนนี้ไม่ตอนนี้นี่คือกี่โมงที่ไทย
ก็จะปรับเวลานู่นแล้ว +3อ่ะ7:40อ่ะ
แล้วทำไมตอนนี้มีคนดู15,000คนตื่น7 โมง
เอาคนเขาทำงานทำการไง ใช่ เนี่ยแบบคนกำลังจะเข้าโรงเรียนด้วยไง
เก่งจัง
นะคุณนาราวิทย์มาแล้วครับคุณนาราวิทย์
มาครบแก๊งเลยครบสูตรเลย
นี่ผมเห็นคุณกินตลอดเลยนะคุณนาราวิทย์
โอ้ยกินผักสลัดด้วย
คุณทำอะไร
เฮ้ยดูมีประโยชน์อ่ะอันนั้นอ่ะ
ไลฟ์ครับ
ไลฟ์ยังอ่ะ
หมดลงตัวลง
ไลฟ์อยู่เนี่ย
เอาเหรอไลฟ์อยู่เหรอ
มีออมทิเมเตอร์มาอันนี้คือคุณยังไม่นอนหรือว่าคุณยังไงเนี่ยคุณ
น่าจะยังไม่นอนนะดูทรง
ยังไม่นอนดูทรง คนตื่นเช้า
หาที่นอนอยู่ไม่มีที่นอน
ทุกคนตื่นเช้าเหมือนกันนะเนี่ยก็ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่สนามบินนะครับ
ผมรู้แล้วเราทำอะไรกันดีกว่า
ถึง7 โมงเขาเสิร์ฟ breakfast แล้วเหรอ
ไม่มี breakfast แล้ว
จริงปะเนี่ย
อยากไปกินนะกินนะ
ตอนนี้ fish and chips ไปแล้วมันมีแต่ breakfast
คือเรามา
คือสนามบินตรงเนี้ยสนามบินดูไบดีมากเลยเมื่อกี้ไปเดินกับพี่ภูวินมาละมันมีอันนี้ด้วยร้านเกม
จริง เออร้านเกมมึงที่นี่มีร้านเกม
เออร้านเกม
เกมอะไร
เป็นแบบร้านเกมรายชั่วโมงอะ
เออ
แบบคาเฟ่อะ
อ๋อไอ้พวกแบบแต่ก่อนที่มันต้องจ่ายตังค์แบบรายชั่วโมงเข้าไปเล่นเกมคอมอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ที่นี่มีแล้วมีหมดเลยมี
อย่างนั้นเลยเหรอ
Play 5มี PC มี Nintendo มีหมดเลยมี
เล่นไม่เป็นอ่ะ
FIFA ถ้ามึงอยากไปเล่นนะ
เล่นกับใครอ่ะ
ได้กับกู
ไม่หลับไม่นอนกันเหรอ
เอา
โอ้โหนอนแล้ว7 โมงเช้า
นอนอะไรเออคุณจะนอนอะไร7 โมงเช้า
เฮ้ยนี่คุณสายตาคุณสั้นกี่เท่าไหร่นะ
สอง ถ้าค่าในแว่นหน่อย250แต่ว่าถ้าค่าตอนนี้น่าจะ275 300แล้วค่าตากูอะ
ไม่ชัดเลย
ค่าไปละ อันนี้คือเขา
ละหมาดนะละหมาด
อ๋อ นั่นแหละก็ คิดดูเราอยู่ในสนามบินนี้มา
อืม
หลายชั่วโมงจัดละ มาถึงตั้งแต่เที่ยงคืนไทยอ่ะ
ไปตัดผม
เอ้ยไม่ตั้งถึงตี 2 ไทยอ่ะ
ที่อเมริกาดีวะ อย่าตัดผมอเมริกา
ตัดเป็นทรงอะไร
ก็ทรงนี้แหละแต่สั้นขึ้น
ทรงผมเปล่านี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
คุณตัดตามที่รักคุณละ
อืม <laughs> ใครตัดตามใครอันนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันใครตัดก่อนอ่ะ
หรือคุณจะตัดตรงเดียวผมอะ
ทรงเอ้ยไม่ใช่มึง <laughs> ไม่ใช่มึงทรงเดียวกันเลยตอนเนี้ยแม่งเหมือนกันแหละเลย
เอาแน่นอนหล่อเหมือนกัน
แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากผมยาวละ แล้วผมมันไม่ยาวสักทีอะ
ทำไมวะ
รู้สึกเบื่อผมสั้นอะ แต่ว่าอยาก
แต่มึงเพิ่งไปตัดให้มันสั้นกว่าเดิมไม่ใช่เหรอ
แต่ว่ารู้สึกว่าอยากตัด skinhead ด้วย
ไปบวชไหม
อยาก พี่ว่า
มึงขอพิธาเลยก็กัน
เนี่ยผมว่า
เนี่ยมึงใช้โอกาสนี้มึงขอพิธาเลยขอตัด skinhead
มันก็ได้อยู่นะถ้าสมมติว่าผมตัด skinhead อะพี่ นะ
เมื่อกี้ไปเดินมามีอะไรบ้างอ่ะ
มีร้านเกม
ม
อุ้ยแต่ร้านเกมแพงร้านเกมชั่วโมงก็
ี
เชีย
800 บาทอ่ะ
อ่ะ
อืม
เราเดินเข้าไปแล้วด้วยเข้าไปดูราคาแล้วด้วย
เขาไปดูด้วยแล้วเขาไปดูทุกอย่างเราเรียบร้อยเสร็จสรรพหมดแล้ว
มันมีอะไรอีก
แล้วก็
ไม่
มีพวกแบรนด์เนมอะแบรนด์เนมนาฬิกาปกติ แล้วมีพวกแบบของใช้อิเล็กทรอนิกส์ มีซัมซุง อ่ะ
The best
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะคือเรื่องอะไร
เราหาฟิลเตอร์โอ้พี่ไม่มีฟิลเตอร์ปั่นๆเลย
กูไม่ค่อยใช้ฟิลเตอร์อ่ะกูใช้อยู่อันเดียวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่น่าใสมาก อันนี้สวยเลยค่ะอันนี้สวยเลยค่ะ
เอาไว้หลอกทุกคนเนี่ย
สวยเลยค่ะ อ่า เฮ้ย อันนี้ dark
ก็คือสรุปหาที่นอนได้ป่ะเจมส์โอเค
ไม่มีที่นอนอ่ะคนเอา
อันนี้สวย
เต็ม
นี่
ไปหมดแล้ว
ใช่ป่ะ อืม ก็ตี 5 7 โมงอ่ะ ว่าจะ8 โมงก็ด้วย
รอ
รอ7 โมงที่นี่ก็คือ10 โมงไทย ก็รอไปเรื่อยๆอ่ะ10 โมงไทยก็อีก2 ชั่วโมงวะ อีก2 ชั่วโมง ช็อตแล้วอ่ะ นี่คือกดเปิดไลฟ์เพื่อแก้เบื่อ
เรา แข่งกันห้ามกระพริบตาดีกว่านี่
แต่กูไม่ให้เงินมึงนะ
เอายัง ใครแพ้ เลี้ยงเกม เห็นไหม
ไอ้800นั่นนะ
โอเค
เอาได้สบาย
เอาเลย ตาสู้สุดใจเลยกูไป เอาอย่าง3 2ไม่ใช่กูตาขวากระตุกกูจะแพ้เลย3 2 1
ไอ้เหี้ยลืมแป๊บเดียวกระตุกแล้วอะ เอ้ยนะ
เหี้ย
เราทำเพื่ออะไรอ่ะ
800 บาท พี่
กูยอมไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอเคผมจะสู้สุดใจจนกว่าผมจะ
กูเหมือนกูมาทรมานตัวเองอะ ง่วงก็ง่วงหัวก็ปวดหัวโคตรตึบเลยตอนเนี้ยตาก็แห้งเพราะเมื่อกี้ มันร้องไห้แล้วอะ
อันนี้คือบีบน้ำตาอันนี้ได้เงินปะ
ไม่ได้ด้วย
เฮ้ยผมน้ำตาแดงแล้วอะ
คุณครับรู้สึกยังไงกับการที่ติดอยู่ในสนามบิน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มานานขนาดนี้ครับ
รู้สึกผมคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ คิดถึงยายปุ๋ย ยายปุ๋ยที่ไหน
อ๋อคิดถึงเจ๊ปุ๋ย
ยายปุ๋ย
เจ๊ปุ๋ยเขาน่าจะไลฟ์อยู่นะตอนนี้
ยายปุ๋ยยายปุ๋ยนอนอยู่โรงพยาบาล
อันนี้พูดจริงพูดเล่น
จริงจริงจริง
เอ้าไม่เป็นไร
ป่วยเป็นอะไรวะเป็นปอดอะไรติดเชื้อไม่รู้สักอย่างหนึ่งอยู่โรงพยาบาล
ฮะพอติดเชื้อ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหมือนคนร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้นะ ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงอันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ยแม่คือปอดติดเชื้อพูดจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไม ผมจะร้องไห้วะไอ้เหี้ย
เจ๊เต้ยสวัสดีครับ แป๊บนึงกลับเรื่องนี้ก่อนแม่มึงคือปอดติดเชื้อ
เออปอดติดเชื้อเป็นแบบตอนแรกเป็นไข้หวัดมั้งแล้วทีนี้อยู่ดีปอดติดเชื้อ
จริงปะเนี่ย แล้วโอเคไหม
โอเคแล้วน่าจะหายน่าจะยังไม่หายหรอกนอนลงมาอีกวันสองวันมันก็จะน่าจะ
อ๋อโอเค
หายแล้ว
โอ้พูดปอดติดเชื้อฟังดูอาการหนักมากตอนแรก
แต่ว่า เสียงไม่มีไปคอนเสิร์ตแล้วขายของอะแล้วตะโกนเยอะ เสียงก็เลยหาย
ออกก็เลยนอนโรงพยาบาลเลย โอ้ย ไม่อะไรขอให้แม่หายไป มานั่งรอๆนี่คือ
อยากดูว่าคุณทำอะไรกันเฉย
กูก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆแหละ
ๆไม่มี
มันมีอีก2 ชั่วโมงอะมึงจะทำอะไรอะ
ดู the pineapple hair คืออะไรวะ อ๋ออย่างนี้นะ
อ๋อมัดจุก
มันไม่ได้
มันมีผมไม่มัดขึ้นเป็นจุกแล้ว
นี่ไงพี่ปอนอยู่นี่พี่ปอนอยู่นี่
เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
เอามานั่งมานั่งมา
<laughs> ทำไมหล่อจังอะ
ทำไมกูใส่เสื้อสีดำคนเดียวอีกแล้ววะ
ฮะ
แป๊บนึง
คนเท่ไง
ก็มึงเปลี่ยนเสื้อไง
เออ
กินข้าวยังพี่ชาย
เพิ่งกินเมื่อกี้
กินอะไรไป
กิน smoked salmon
อ๋ออร่อยปะ
เฮ้ยของมันเยอะป่ะตอนเนี้ยมันเยอะยัง
เริ่มอยากจะไปกินข้าวแล้วหิว
มันเปลี่ยนไหม
เริ่มเยอะขึ้นละแต่ว่า fish and chips ไม่มีแล้วกัน
อ๋อ อันนี้ติดใจ fish and chips มาสนามบินดูไบต้องกิน fish and chips
สุด
ทุกครั้ง
เออ
เอ๊ะเคยมา transfer ที่นี่ปะ
อะไรนะ
พวกมึงเค
มันเคย
ยมา
ไม่ใช่หรอมันแต่ว่าประเทศละแวกเดียวกันแหละแต่ไม่ได้มานี่ตอนที่ไปฝรั่งเศสมาสองต่อปะ สักอย่างแหละ
เออสองต่อไม่ใช่ที่นี่
แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่มันคล้ายๆ ซาอุมั้งตอนนั้นไม่ได้ไปซาอุ
อืม
เขียนนิ่งกันทุกคนเลย
ตอนนี้เรากี่โมงตี 4:30
ตี 4:50
ที่ไทย7:50
7:50เนี่ยกำลังจะเคารพธงชาติเลย
โอเคเลย
ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม
อัน่นั้นไม่ใช่เคารพธงชาติ
คิดถึงแม่ คิดถึงแม่นะครับ เงียบปุ๋ยนะครับ
อันนี้คิดถึงแม่เลยอันนี้อะไร
เบื่อ
อันนี้คิดถึงแม่อันนี้เบื่อแล้วอันนี้อะไร
อันนี้ง่วงครับ
เบื่อไม่นอน
ผมอยากผมยาวแล้วว่ะเฮียเห็นพี่อุ้ยขอโทษครับพูดแล้ว อยาก
เฮ้ยเราไว้ผมยาวแล้วมันก็หล่อ
ทำไมอยากผม
อยากผมยาวเห็นพี่ๆไหมผมยาวกันนะรู้สึกอยากผมยาว
เออนี่กำลังไว้ผมยาวอยู่
เฮ้ยนี่ไงแต่ได้อยู่ปะ
เขา
จะไว้ยาวขนาดไหน
มีแต่แข่งกันไว้ผมสั้นตอนเนี้ย
จะเออนี่ก็สั้นนี่ก็สั้น
เอามันต้องสวนทางเทรนไงคนจะไว้ผมสั้นก็ปล่อยเขาไว้ผมสั้นไป
อ่ะ ถ้าเป็นคู่อย่างเงี้ย
เราไม่ใช่กลางเลยว่ะ
ถ้าเป็นคู่คนหนึ่งมันสั้นคนอีกคนหนึ่งจะสั้นเหมือนกันไม่ได้
เออ
มันต้องสั้นคนยาวคนเดี๋ยวตอนคุณยาวเดี๋ยวผมสั้นเอง
เออใช่
อ้าวพูดเลยนะ
ไม่พูดเดี๋ยวพูดเล่น
อยากเห็นไอ้เจมส์ตัดผมสั้นไหม
แล้วแบบอีกคู่ยิ่งยาวเท่าไหร่อีกคู่ต้องยิ่งสั้นเท่านั้นนะ
ถูกต้อง
อย่างเช่นแบบถ้าโฟร์แบบไว้อย่างเงี้ยไอ้เจมต้องตัด skinhead นะ
เออฮะ ใครดีลกับมึง
เดี๋ยวกูดีไว้เลยตอนเนี้ย
มึงเรียนรอดอปะเรียนรอดอจบปะ
ไม่ได้เรียนอะไรครับ
แต่บอลรอคุณเรียนรอดอนะ
เนี่ยเรียนรอดอโอ้โหผมมีรูปรอดอเต็มเลยครับโดนล้อด้วยตอนนี้ รูปสมัยหัวเกรียนอ่ะ
เฮ้ยไอ้เจมสาวปากแดงมากอ่ะดูดิไอ้เจมมาปากแดงมากเลย
เออทำไมปากแดงวะ
เอาก็คนมันสวยไงมึง
อืม
ไม่จ๋า ครอบครัวสิจ๊ะ
โอ้โหไอ้ฟ้ารักพ่อไม่ต้องมาพูดเลย ไอ้ฟ้ารักพ่อไอ้
ครอบครัวสิจ๊ะไม่จ๋า
situationship ไม่ต้องมาพูดเลย
ผมได้หมดครับผมได้หมด
แล้ววันนั้นมึงตั้งชื่อ girl group ว่าอะไรนะ แก๊ง
คนสวยขา
แก๊ง คนสวยขา
เออ
ไม่คือจะได้คอนเสิร์ตที่แล้วไงคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นหลาย character ไง
อ่า
นี่เป็นแบบเป็นโพน้องน้อง
อ่า
น้องโฟร์โฟร์
ใช่ไหม โพพี่โฟร์
อ่า
แล้วก็ มันเซ็กซี่ก็มี
อ่
อ่
โฟร์เซ็กซี่นี่เรียก
า
า
มีให้หลายเลือกหลายๆแนว
ว่าอะไร เป็นอะไรโฟร์
อ่ะแล้วในฟ้ารักเผาคือโพอะไร
โพเป็น daddy ไงเป็นผัวขา
อ๋อ
เย้
หัวขาโฟร์
อ๋อ
ผัวขา เป็นผัวครับอย่างเงี้ย
เป็นผัวครับ
เออ เฮ้ยปอมึงยอมไม่ได้นะเว้ยอันเนี้ย
เป็นผัวครับ
ครับเป็นไงครับผม
มึงยอมไม่ได้นะ
ไหนผัวครับ
ยอม ครับผมเป็น daddy ครับผม
เอ้ยผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นผัวคุณไม่ได้ครับ คุณต้องเป็นผัวผมครับ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมมติว่าถ้าสมมติว่าพี่ผมเป็นผัวพี่ไม่ได้ยังไงว่าผัวไม่ได้นะ
อ๋อละอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถ้าผมต้องเป็นเด็กเสียพี่อ่ะ
อะไรวะ
อะไรของมึงวะเนี่ย
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยมาดูเป็นเสียแบบเสีย
โอ้ย
เออเสียเลยอะ
คือไม่นอนกันแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
ไหนคุณอวดแว่นใหม่คุณให้คนดูดูเนี่ย
อ๋อ
ซื้อเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา20 บาท
20 บาท
20คูณเท่าไหร่เออ
ราคาดีเหมือนกันนะ20บาท
นี่ phuwintang เขาใจดีมากเลยอันนี้พูดได้ป่าวะพูดได้นะมันไม่มีติดอะไรนะ
คิดแป๊บหนึ่ง
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว
สอง
มีปัญหา
ติดปะ
ไม่
ไม่ติดหรอก
ไม่ติด
ติดไม่ติดไม่ติด
คือ พี่วินเขาได้สิทธิ์เป็น happy birthday ไงแล้วพี่เขามีสิทธิ์แบบลดราคาเยอะไงแล้วนี่ผมก็เดินเดินเดินอยู่เขาก็ไปซื้อของเขาใช่ไหม
อืม
จะไปเอาลดราคาทีนี้ว่าเอ้ยพี่วินแว่นแม่งสวยว่ะ ก็เลยแบบพี่วินให้สิทธิ์ happy birthday นี่
ก็เลยให้สิทธิ์
ใช่
หล่อแล้วยังใจดียังสปอร์ตขนาดนี้
ใช่คือ
เออ
มีแฟนปะเนี่ย
เอ้ยไม่มีนะครับโสดจีบได้นะครับนี่
โอ้โห โอ้โห
เอ้ย
ครับผมทักเบอร์มานะครับ 098นะครับ560
อะไรอะไรฮะ
โอ้ไม่ใจเย็นๆอันนั้นเบอร์ผมไม่ใช่
อุ้ย พร้อมเพย์ก็ได้นะครับ
โอ้พร้อมเพย์นี้พร้อมแจก
อืม ไม่แต่ว่าไปซื้อของกับโฟร์ได้ส่วนลดก็เลยเอาส่วนลดให้โฟร์จริงๆแล้วได้ส่วนลดด้วยตอนในเจมฝากซื้อของแต่ว่าไม่ได้ให้ส่วนลดเจมคือเราเอาส่วนต่างแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าตัวเอง
เออดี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 เดี๋ยวเอามาแบ่งกันนะเดี๋ยวโทษตาม
อันนี้กูพูดจริงด้วยกูไม่ได้พูดเล่น
แต่ก็คุ้มกว่า
พูดเล่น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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ของไอโฟนคุ้มกว่าผมแพงกว่าไงมันลดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมไม่ได้ลดเป็น
ใช่
โอ้ย
ใช่
ตัวเงินวะ
โอ้ยรถมันหมื่นเลยอะ
ไม่ของมึงก็ได้ลดเหมือนกัน
โอเค แต่ไม่ได้ใช้
ไม่ ใช้
อ๋อใช้ใช้ใช้
บี บี
โอเคโอเคดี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 
คือ
อย่างน้อยคุณอาสาแบบว่าแบบใช้เสียให้เขาไงแต่เมื่อตอนต้นปีอ่ะผมที่เราไป
เออเออเออ
Happy Weekend กันนะมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเดินมาบอกว่าเฮ้ยวันเกิดมึงใช่เปล่า
เออ
เนี่ยเดี๋ยวกูขอยืมใช้สิทธิ์นะ
ไปไอ้ ปูเรื่อง
ก็คือตอนนั้นอ่ะผมจะมันเป็นช่วงที่เราจะไป
คือ
Happy Weekend กัน
เออ
ตอนนั้นเป็นช่วงกุมภาคือผมเกิด1
อ่า
กุมภาใช่ไหมแต่ทีนี้
เออ
ก็มาสนามบินนี่แหละสุวรรณภูมิแล้ว
และอันเนี้ยไม่รู้เรื่องว่าเรื่อง10 birthday เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องว่ามันมีสิ่งนี้อยู่บนโลก
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย ไม่รู้ปุ๊บสักพักหนึ่งมีเพื่อนผมคนหนึ่งครับ
อืม
ให้เดาเองเดินมาหาผมเฮ้ยกูอยากได้เข็มขัดว่ะ
จุงอาเชน
ไม่ใช่
ดัง
เฮ้ย
อันนั้นใช่แล้ว
คือเดาไม่ยากหรอก
ถูกต้องที่สุด
แล้วยังไงนะ
แต่ก็
เพื่อนเดินมาบอกว่าแบบเออเนี่ยเอออยากได้เข็มขัดว่ะขอใช้
เลย
เออ
สิทธิ์วันเกิดมึงได้ปะ
เออ
แล้วสักพักผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากเขาก็พาผมเดินไปแล้วก็ไปใช้เลย
อืม
อะไร
โชคดีตอนนั้นผมไม่อยากได้อะไรแล้วก็ป้ายยาผมด้วยให้ผมซื้อครีมสุดท้าย
เลยเหรอ
เป็น
ผมไม่ได้ใช้สิทธิ์ให้ตัวเองใช้สิทธิ์ให้มันนะ
เรื่องมัดมือชก
คือมันลดเยอะวะมันลดเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่ใช่
จำไม่ได้แต่ลดเยอะอยู่อ่ะ
หรอสิทธิ์ birthday นะ
เยอะเยอะ
ใช่เยอะอยู่
ซึ่งมันได้ทั้งเดือนเลยเหรอ
ฮะ
มันได้ทั้ง
ใช้
มันได้กี่
เดือนเลยเหรอ
สามเดือน
3เดือนหลังจาก
สามเดือน
สาม
วันเกิด
ใช่วันเกิด
เดือน
3 เดือนหลังจากวันเกิด
ลดตั้ง 20เท่าไหร่20%ไหม
ฮะ
25
อย่างงี้แม่งไม่ใช่ birthday นะ
25%
จริงเหรอ3 เดือนหลังจากวันเกิดเหรอไม่ใช่แค่เดือน
อืม
ไม่มันเป็นเหมือนแบบ
เกิดเหรอ
ใช่แต่มัน
ภายใน3 เดือนหลัง
เป็น cashback
cashback เออ
อ๋อก็คือต้องจ่ายเต็มไปอยู่ดีแต่เอาส่วนต่าง
แล้ว ใช่แล้วก็เอา cashback มาใช้เป็นเงินได้ ก็คุ้มนี่ ก็คุ้มดีเผื่อมีใครไปซื้อของไปดิวตี้ฟรีนะ จ๋า
พี่
เออนวด
ใครสนใจเป็นเล่นเกมไหม
โอ้ยขอบคุณมากเลยนวดนิ้วเดียวขนาดนี้สบายมาก โอ้ย
เดี๋ยวไปตีกอล์ฟ
แต่ก่อนไปตีกอล์ฟเราต้องไปนี่ก่อน
ไปแฟชั่น
แฟชั่นวีค
เราจะถึงกี่โมงเนี่ย
ก็บวกไปอีก15 ชั่วโมงอ่ะ
ถึงกี่โมง
ก็
ตี 5
เมืองไทย10 โมงใช่ปะ
อืม
เราออกมาจาก
คิดว่าจะ delay อีกไหมถ้า delay
เมืองไทย 10 โมงก็25ก็ตีหนึ่งเมืองไทยอ่ะเราออกมาจากเมืองไทยตอน3 ทุ่มอ่ะ3 ทุ่มถึงตีหนึ่ง
ไม่คือเราอะ เราโดนประกาศ delay ไป3 รอบแล้ว
ใช่
3 ทุ่มถึงตี3 ทุ่มถึง3 ทุ่มอีกวันก็24 ชั่วโมง3 ทุ่มถึงตีหนึ่งก็
พี่จ๋าเอาด้วยเปล่า
บวกอีก4ก็
นี่
28 ชั่วโมงอ่ะเดินทางทริปเนี้ยร่วมกันอ่ะ พี่จ๋าเลยนะ
ได้เลย
เอาอะไรนะพี่
เดี๋ยวจะเล่นเล่นเล่นเกมกัน
อ๋อโอเคได้ได้ได้
เกมอะไรอ่ะ
เกมเดี๋ยวเล่นด้วยกันเดี๋ยวเล่นด้วยกันหมดเลย
เกมใช้สมองเกมใช้ความคิด
อ๋อคูมองปะคูมองปะ
ผม
กูมองเนี้ยนั่นเรียนอันนั้นเรียนไม่ใช่เกม
คือมอง
อ่ะคูมองอะนับเลข
กูมองครับ
ทำธุรกิจ
เฮ้ยคือมันแบบมัน
คูมองอะ
กูมองมันโรงเรียนสอนเลขนะเว้ย
มันยากนะเว้ย
คูมอง2 บวก 2อ่ะ
2 บวก 2ได้สี่เด้ง
<laughs>
2 บวก 2
โอเค
เด้ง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 
ดึงดึง
โอ้ ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
วันนี้พี่ phuwintang มาที่ไหนหรอ
มันตอนนี้อยู่สนามบินดูไบครับ
อ่า
รอไปอเมริกากันอยู่ครับผม ก็เลยติดอยู่กับสามชีวิตนี้
ดูไบนี่ใบไหนครับ
ฮะ
ไม่รู้ว่าใบไหนอะสิจะใบหนึ่งหรือใบสองแต่ว่าเขาบอกให้ดูใบเฉยๆอะ
อ๋อ
เราไปอยู่กับใคร
ใบ
อันนี้เล่น
ใบ
อันนี้คือเขาคอมเมนต์จริงไหมเนี่ย
เอาจริงๆ
เนี่ยเอาจริงๆไม่เห็นนะเนี่ย
ใบตองหรือใบเตยคะ
ใบตองหรือใบเตย
ตองครับตองตอง
นี่ว่าใบเฟิร์นว่ะ
เฮ้ย
อ๋อใบเฟิร์น
พิมพ์ชนกปะ
ที่เราที่เพิ่งเจอวันนี้นะ
ที่เราเพิ่งเจอไป หรือใบอะไรดีใบปอไหมใบปอ
แล้วอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
นะครับ
ใบอะไรนะที่พูดนะพูดอะไรนะ
ใบตองหรือใบเตยคะเออเขาบอก
อ๋อใบตองกับใบเตยผมว่าใบเฟิร์นผมว่าใบเฟิร์น
อืม ใบตองใหญ่หรือ
เราควรไปนอน
เราไปไหม
ทำไม
หิว
ฟังอยู่
เราไปเถอะ
เออ
ไหม
บ๊ายบายทุกคนเจอกัน
บายจ้าบ๊ายบายจ้า
ทำไมคนดูมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะ
มันเริ่มเช้าขึ้นเรื่อยๆไงคนเริ่มตื่น
คนตื่นขึ้นเรื่อยๆบ๊ายบาย
กลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่